ส่สำหรับปฏิบัติท่านสำหรับท่านบูเท่าก็คงจะเหมือนกับพวกเราว่าคงจะจริงทั้งดีแล้วก็คงจริงทั้งเลวมาก่อนคนทุกคนเกิดมาในโลกไม่มีใครเป็นพะอรหันมาจากทองพ่อทองแม่ในคนทุกคนที่เกิดใหม่โลกก็ทำทั้งความดีและความชั่วร่วมกัน ไม่ใช่พลูมาจากท้องแม่แล้วก็พบแต่ความดีสร้างความดีเสียทั้งหมดฟังกันต่อไปเมื่อท่านไปพบหลวงพ่อเนียมผมเยกขอสรุปทั้งหมดเพราะว่าปฏิปทาของครูบาอาจารย์สมัยนั้นเป็นปฏิปทาที่ไม่งอรูกศิทธิ ไม่ใช่ว่าท่านจะตั้งหน้าตั้งตาสแสวงหารูปสิตแต่ีจะถือว่าท่านเป็นพระที่มีใจคับแคบมันก็ไม่ถูกคือถ้าต้องการแต่คนดีเหมือนกับคนที่นักเล่นแร่แปรธาตุาสมัยนั้นเขาเล่นแร่แปรธาตุากันมากเอาแร่ต่างๆมาผสมกันเข้าซัดให้เป็นทองล้อมให้ ไล่ขี้ออกหมดแล้วก็ทำให้เป็นทองคำตามวัดตามวาต่างๆเขาก็เล่นกันมากพระชอบเล่นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ต้องไปเรียนมาจากต่างประเทศแต่ส่วนใหญ่ที่ทำได้ไม่จะเป็นนักคือมันค,ค,คล้ายกับมีทองผสมกับทองแดงแต่ว่าบางท่านก็สามารถทำเป็นทองคำได้ โดยที่ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามระเลไปเรียนที่ไหนผมเองเจอหลายท่านเดียก,กันที่มีความรู้ประเภทนี้เน้วแต่และท่านก็ดีเมื่อทำได้แล้วก็เจ็คตรวจเห็นว่าเป็นทองคำแท้จะทำขึ้นมาก็จะเพาะในการสร้างท้าวรว,วัตถุในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่นำวิชาความรู้ความสามารถส่วนนี้ไปสร้างตัวให้มันเกิดสุขเป็นมหาเศรษฐีถ้าสร้างโบสถ์สร้างเสนา,าคันรบเรียนสร้างวัดสร้างวาทธ่านทำทำเฉพาะด้านวิหารทานนอกส่วนอื่นนอกจากนั้นใครไปจ้างท่านก็ไม่ทำซื้อท่านก็ไม่ขาย กำลังใจนักเล่นแปรธาตุดีมีความเข้มแข็งชั้นใดครูบาอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานในสมัยนั้นก็มีความเข้มแข็งเช่นนั้นนักเล่นแร่แปรธาตุเขาจะหา,าเฉพาะแร่ที่มันจะเป็นประโยชน์เอามาผสมกันเข้าจะเป็นนักได้จะเป็นทองได้เขาจึงอยาเอา ถ้าหากว่าจะเป็นแร่ประเภทไหนก็ตามจะมีคุณค่าสวยงามขนาดไหนก็ตามถ้าไม่สามารถจะผสมเป็นนากได้เป็นทองได้ท่านก็ไม่ประสงค์ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดคณะครูบาอาจารย์สอนพระกรรมฐานก็เหมือนกันท่านก็ไม่ต้องการคนสักเแต่ว่าคนในนักปฏิบัติสักเแต่ว่าปฏิบัติ เป็นในเพียงเห็นชาวบ้านเขาทํากันก็จะทําท่านไม่ต้องการท่านต้องการคนที่มีความจริงในด้านดีหรือไม่ต้องการที่คนมีความจริงในด้านเลวจะงนั้นในสมัยที่ท่านบูเท่าไปหาครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามข้อสรุปตามบันทึกของท่านก็มักจะถูกครูบาอาจารย์เทศเอาซะก่อนด่าเอาบ้างว่าเอาบ้าง ทำทุกอย่างให้เกิดความโกรธจะได้มีความเบื่อหน่ายแต่ว่าเมื่อเห็นว่าทนได้ก็สอนดีทุกท่านตัวอย่างเช่นหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อเนียมนี่เป็นพระที่คนทั้งหลายบ้านใกล้เขาหาว่าท่านบากว่าจะรู้ว่าดีได้อพลวพ่าเนียมจะตายเสียแล้วเมื่รู้กันดีจริงๆคนใกล้ๆในเมื่อหลวงพ่อเนียมตายเป็นนานแล้ว คนอื่นเขาไปคว้าความดีกันมาหมดนี่เป็นกฎธรรมดาของพระพระจะดีขนาดไหนก็ตามคนใกล้ไม่เคยเห็นความดีมีแต่คนดีเขาอยู่ไกลเท่านั้นจึงจะรู้ความดีกว่าจะรู้ว่าดีเขาหมดตายไปแล้ว <c oughs> พอตายไปแล้วทำไงก็อ้างที่ว่าฉันเป็นศีรษ์ต้นกุฏิฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้เป็นคนใกล้ชิดนี่เป็นเรื่องหลอกลวงโลกสมัยที่หลวงพ่อเนียมท่านดา่าท่านว่าท่านทำทุกอย่างเพื่อให้โกรธในเมื่อท่านผู้เท่าคณะของท่านไม่โกรธว,วันที่สี่ท่านถามว่าเองไม่โกรธหรือ ท่าน,นก็บอกว่าท่านจะโกรธทําไมไอโกรธมันเป็นไฟโทสักขิไฟคือโทสะมมันเผาผลาัญใจร้อนคนที่มีความโกรธไม่มีความสุขคนที่มักโกรธหาความดีไม่ได้หลวงพ่อเนียมท่านก็ยิ้มเพิ่งมีการยิ้มในวันนั้นยิ้มแล้วก็บอกว่านี่พวกพวกมึงดา่ากูหรือไง นั่นก็บอกก็ไม่เทนทันามาไดด่าแล้วก็ท่านก็ถามว่าที่กูด่ามึงเน่ยมึงไม่โกรธหรือท่านผู้เจ้าก็ตอบว่าหลวงพ่อไม่ได้ด่าผมหลวงพ่อด่าใครต่อใครปุนเปลี่ยนไปหมดเออพวกผมอยู่นี่หลวงพ่อไม่ได้ด่าเลยด่าโคตรพ่อโคตรแม่เนี่ยมันเลยผมไปหมดจะไม่ถูกผมอก ในโคตรพ่อโคตรแม่ของผมท่านจยรับหรือไม่รับก็ไม่ทราบท่านตายไปหมดแล้วท่านได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบหลวงพ่อก็หัวเราะชอบใจเออแล้วก็บอกเออไอ้คนกุงเก่านี่มันยังงี้นะไอ้ครูบาอาจารย์ก็มันแบบนี้หน้าด่านหูด่านใจด่านดา่าเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บไอลูกศิษย์นก็เหมือนกันมันคงจะสั่งสอนกันมา เอา้าถ้าไม่กลดทนได้เชิญวันนี้ไปหาข้านในกุฏิตอนนี้เองบรรดาท่านหังลายยามเวลาที่เข้าไปหาท่านยามนั้นเรามองกันตามตามบันทึกของท่านบุเท่าท่านบอกว่าโอ้โหพิดไวถนัด ยามที่เห็นในการก่อนนุ่งผ้าลอยชายเอาผ้าอาบิพื้นหนึ่งคล้องคอเดินไปไม่มีจีวรไม่มีอัางสะทําท่าเหมือนกับขอประทานอภัยเพราะว่าพระพ่อนียมท่านเป็นพระที่มีความสําคัญที่เราเห็นกันว่าคนที่ไม่มีวัฒนธรรมหรือว่าคุณบาบาบ,าบาั่นเอง แต่ถ้าว่าโบราณท่านบอกว่าคนประเภทนี้เป็นประเภทผ้ากีริ้วห่อทองเนื้อแท้น้ำจิตของท่านเหมือนกับเพชรที่ใสเป็นแก้วเวลาที่เข้าไปพบเวลานั้นก็มีความแผ่วเปล่าเป็นพระหนุ่มโน่งสบงทรงชีวรพาดสังคติแต่เกียงแต่เกียงกระจุกเล็กๆแสงสลัวสลัว แต่ถ้าว่าในห้องนั้นมีแสงสว่างผิดปกติคล้ายกับตะเกียงเจ้าพายุสองสามลูกเข้าไปจุดไว้มองดูหน้าท่านกลายเป็นพราหนุ่มผิวพรรณผ่องใสอิ่มเอิบสวยสดงดงามทณานะท่านบุเท่าเข้าไปชักถอยหน้าถอยหลังว่าเอ๊ะนี่หลวพ่อเนียมใช่หรือไม่ใช่ ในที่สุดท่านก็กวักมือยิ้มบอกก็มาถออใช่ไม่ผิดตัวล็อกอย่าเพิ่งไปสงสัยในห้องนี้มันมีคนเดียวฉันท่านท่านผู้เฒ่าเข้าไปกราบต้นเสกการพร้อมด้วยดอกไม้ทูบเตียนท่านก็เลยบอกว่าไอ้ฉันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่แน่ที่เขาว่าบ่าวบ้าวก็ทุกข์ทั้งนี้ก็เพราะว่าบางทีฉันก็หนุ่มบางทีฉันก็แก่ เอาละเรื่องนั้นยกไปเรื่องคันคันห้าไม่มีความหมายจะถืออะไรเป็นสาระสาระที่เราต้องการก็คือทำทำส่วนใดที่เธอต้องการทำส่วนนั้นเธอมีแล้วทุกอย่างหรือว่าครูบาอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมด ที่เธอมาหาฉันนี่ก็มาตามครูบาอาจารย์สัง่งเนโควคิดว่าฉันเป็นผู้วิเศษแต่ความจริงฉันไม่มีอะไรวิเศษเลยขันห้าของฉันมันก็เลวมันจะพังสภาพร่างกายก็ไม่ดีความจดจำก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีทุกอย่างมันหาความดีอะไรไม่ได้ ฉะนั้นเธอจงอย่ายึดถือขันห้าเป็นสำคัญจงอย่ามีความเข้าใจว่าขันห้ามีความหมายขันห้าไม่เป็นที่พึ่งขันห้าไม่เป็นสณะขันห้าไม่เป็นปัจใจัยให้เราเกิดความสุขขันห้าเป็นดินแดนนำมามาซึ่งความทุกข์ขันห้าไม่จีรังอย่างยืนมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น <c oughs> แล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดขอเธอจงหยุดอย่าถือความสำคัญของขันห้าของฉันเป็นประโยชน์เป็นอันว่าพอเริ่มต้นทัางกันล่อขันห้าเขาเต็มเป่าได้จงจาไ้ด้วยว่าไม่ไม่ใช่แต่ขันห้าของฉันเท่านั้นแม้แต่ขันห้าของเธอก็เหมือนกัน ขันห้าของคนอื่นใดก็เหมือนกันขั้นห้าของสายก็เหมือนกันแม้วัตถุธาตุต่างๆที่เป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟก็เหมือนกันไม่มันไม่ใช่ฐานที่ตั้งของความสุขมันเป็นฐานที่ตั้งของความทุกข์มันไม่มีสภาพทรงตัวไม่มีอะไรจิรังย่ง,งยนืนในที่สุดมันก็สลายตัวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อนัตตาเอาคนแล้วนั้นหลังจากนั้นท่านก็ถามว่าเธอต้องการอะไรความจริงท่านพูดเท่าเล่าไว้บอกว่าท่านจะไม่สอนต่อไปก็พอแล้วพวกเราที่มานี่มาก็อยากฟังอย่างนี้อยากฟังเรื่องของขันห้า ว่าสภาวะตามความเป็นจริงมันยังไงเพื่อเป็นการยืนยันกับคำสั่งสอนของหลวงพ่อปานเมื่อท่านพูดจบคณะท่านบูเท่าก็กราบพระมักการพระหลวงพ่อขอ,อรับสิ่งนี้ผมต้องการหนะลวงพ่อพูดหมดแล้วแต่ว่ายังเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับเหลืออยู่นิดหนึ่งว่าพวกผม <c oughs> สิ่งที่มีความประสงค์นั่นก็คืออาราัตผลอยากจะทราบว่าพวกผมนี่จะเป็นพระหาารยกัเขาได้ไหมท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เธอไม่น่าจะถามว่าในเวลาใดที่ทพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรยยังมีครบถ้วนทั้งพระธรรมระวินไหน ในขณะนั้นถ้าคนเอาจริงเป็นพระหัน์ได้หมดทุกคนขณะท่านบท่าจะนีกล่าวตุอมาเสกการอีกครั้งหนึ่งถามว่าทั้งนี้ต้องอาศัยบาร,รมีใช่ไหมครับถ้าบาร,รมีไม่ดีพอก็เป็นพระรหันต์ไม่ได้ท่านตอบว่าบาร,รมีไม่ดีนะไม่เมีบาร,รมีทุกบาร,รมีดีหมด เว้นไว้แต่ใจคนมันไม่ดีถ้าบารามีเท่านั้นเอาคนแล้วก็กราบเรียนถามว่าคณะของพวกผมที่มาด้วยกันสามคนสามองค์ <c oughs> จะมีใครบ้างได้เป็นพระอรหันต์ท่านมองหน้าคนนั้นคลั้งมองหน้าคนนี้ครั้งมังมองหน้าคนนั้นครั้ง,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 งท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นทุกคนนั่นแหละ ถ้าเอาจริงมันก็ได้เป็นถ้าไม่เอาจริงมันก็ได้ไม่ได้เป็นก็ลเลยกราบเรียนถามท่านตามบันทึกท่านกล่าวว่าเป็นกันเมื่อไหร่ผมอ,อยากเป็นเมื่อไหร่ก็เป็นมานั้นแต่ว่าไอ้คนที่มันมากันสามคนไอ้คนหนึ่งมันปราถนาพุทธภูมิคนนี้จะเป็นที่หลังเขา ยมถ้าเย็บเรื่องใจจากพุทธภูมิเมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อน,นั้นแต่ว่าต้องใช้เวลาเกินกว่ายีสา่สิบพรรษาสำหรับเจ้าสองคนนั้นเพียงแค่พรรษาที่สองมันก็ได้อรหันต์พร้อมไปด้วยปฏิสัมพิทายานแต่ว่าสมัยนั้นเขานิยมเรียกกันว่า พระอภิญญา,าแต่ความจริงเป็นปริสมิธาเพราะเขาได้สมาบัดแปกันต่อต้นั้นไปก็ขอทกษาปฏิวทาเพื่อความเป็นนอรหันแต่ก็บอกว่าปฏิปทาเพื่อความเป็นอรหันนี่มันไม่มีไม่มีอะไรอสอนเธอเพราะว่าอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมด แต่ถ้าว่าอาจายของเธอเป็นพระโพธิสัตว์จึงไม่มีความมั่นใจในการบรรลุมรรคผลของรูปสิทธิ์นี่เป็นการหนึ่งคนที่เขาทำไม่ได้ไม่ถึงเขาไม่มั่นใจในตัวเองเขาไม่เชื่อว่าเขาสอนถูกแต่ความจริงเขาสอนถูกแต่ว่าเขาไม่บอกจุดให้ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ปรารถนาพุทธภูมิ จะทรงอารมณ์มิปัสนายานคู่กับสมถะภาวนาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสมถะภาวนาต้องศึกษาจบจุดทั้งหมดคือทั้งกรรมฐานสี่สิบแล้วก็มาหามาหาปฏิปทานนสูตรแล้วก็มีสูตรอื่นอีกมาก <c oughs> จะต้องทรงคุณธรรมนั้นทั้งหมดเพราะเป็นผู้ทรงความดีมากมีกำลังใจสูงที่เรียกว่ามีบารมีสูง มีฉะนั้นเขาจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่ความสนใจในปฏิปทาสุน,นี้ของเขามีครบในด้านวิปัสนาญาณก็มีแต่ถ้าว่าจะบรรลุมรรคผลส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เขาจึงไม่กล้ายืานยันแต่ความจริงคําสอนมานั้นเขาสอนครบเขาสอนครบทุกอย่างเมื่อเธอต้องการฉันจะบอกให้ การเป็นพระโสดาบันก็ดีการเป็นพระศรีทาคานาคาอรังก็ดีเขาศึกษากันตัวเดียวคือสก,กายาทิฐิเมื่อตัดสก,กายทิฐิได้ตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์แต่ได้ว่าตอนที่จะตัดสก,กายทิฐิเธอจงปฏิบัติตามนี้นะ ก่อนที่จะใช้อารมณ์วิปาาัสนาญาณอันดับแรกเข้าฌานให้ถึงที่สุดที่เธอทรงได้เข้าชานออกชานสลับกันมาสลับกันไปให้มันมีการทรงตัวแล้วทำจิตเทศทรงในชานให้แนบสนิททรงตัวมีความสุขที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอทั้งหมดได้สมาบัตแปดมาแล้ว และก็ศึกษาด้านในพิญญามาแล้วอย่างนี้เป็นของไม่ยากไม้ได้มีปัสนาญาณใช้กำลังสมาบัติแปดเป็นกำลังใหญ่ทรงใจให้ทรงจุตัวแล้วถอยหลังไม่ถึงอุปจารสมาธิพิจารณาขันห้าว่าขันห้ามันเป็นภัยสำหรับเรา มันเป็นปัตถุธาตุที่สร้างเดทุกสร้างเดชโทษไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมองดูันห้าสิเพื่อร่างกายเกิดเราต้องเลี้ยงมันเท่าไหร่มันชอบอะไรเราให้มันกินทั้งหมดแต่เราไม่ต้องการจะป่วยแล้วก็มันก็ยังขืนป่วย เราไม่ต้องการจะเพียมันก็เพียเราไม่ต้องการจะแก่อย่างฉันนี่ถ้าว่าอย่างนั้นฉันก็ไม่เคยต้องการให้มันแก่มันก็แก่ในคนที่เขาตายไปก่อนเราเขาไม่ต้องการจะตายมันก็ตายเนื่อในเมื่อขันห้ามันมีความเลวทรามอย่างนี้เราจะคบค้าสมาคมมันเพื่อประโยชน์อะไร อันดับแรกตั้งใจจับจุดไว้เพื่อความเป็นประสงน์ดาบันระงับความพอใจในขันห้าเสียคิดว่ามันตายเสมอแล้ทรงศินให้บริสุทธิ์ศินควรทำเป็นศีลานุสติกรรมาศีลลานุสติกรมฐา,านทรงศินให้เป็นกำลังฌานคำว่าฌานคือทรงอารมณ์อยู่ในศินตลอดฟันตลอดคืน ไม่อยอมไม่สินบกพร่องจากใจไม่ใช่ต้องไปนั่งหลับตาปีสงชนันลืมตาเดินไปเดินมาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาคุยกับหมา,ค,มาคุยกับแมวสินส่งตัวใช้ได้เจอหน้าคนเขดาด่าเขาว่าเขานินทาสินเราไม่หวั่นไหวใช้ได้น้อมใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยเต็มสามเดือการคือทรงพระกรรมฐานสามอย่างให้เป็นฌาน คือพุทธานุสติธรรมานุสติสังคานุสติให้ทรงตัวความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอทรงได้หมดแล้วนี่ต้องมานั่งสนอะไรกันเว้นไวแต่จิตใจอย่างเดียวคืออารมณ์พระนิพพานเธอยังไม่มั่นใจเท่านั้นฉะนั้นจงตัดสินใจใช้อุปสมานุสติกรมฐานให้ทรงตัวเจ้าสองคนข้างซ้ายทำไมอย่างนั้น ใช้กำลังแห่งพิญญาสม,มาบัติของเธอขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วศึกษากับท่านโดยตรงท่านจะชี้จุดมาให้พวกเธอแล้วเธอจงปฏิบัติตามจุดนั้นมันไม่ช้าไม่นาน กำลังสมาบัติแปดราพิญญาของเธอสามารถจะช่วยเธอเปรพันอรหัน์ได้ภายในเจ็ดวันก็ได้ภายในเจ็ดเดือนก็ได้แต่คาว่าเจ็ดปีไม่มีสำหรับคนที่ทรงอภิญญาหกและไปสมิทายานอย่างเร็วที่สุดภายในหนึ่งเดือนก็ได้ให้รักษา,ากำลังใจตามนี้ และสำหรับเจ้าคนนี้ปราธถนาพุทธภูมิเองไปไม่รอดอาจารย์เองบอกแล้วว่าสิบปีออกจากวัดนั่นอาจารย์เขารู้ว่าเองไม่สามารถจะรักษากำลังพระโพธิสัตว์ไว้ได้จะต้องปฏิบัติตัดทางแต่าภายหลังแต่ว่าต้องถึงเวลานั้นก่อนเวลานี้ต้องสร้างบาร,รมีอื่นเพิ่มเติม เพราะในฐานะเป็นปเป็นพระโพธิสัตว์ละเวลานั้นมาตัดสินใจรัดภายในเดือนเดียวก็สำเร็จพักผลเป็นอันว่าท่านก็สอนอะไรไม่มากให้บอกว่าจงจำไม่ว่าพระโสดาบันนะั้ไม่มีอะไรกำลังใจที่ทรงเป็นฌานเธอมีอยู่แล้วเป็นไว้แต่ว่าขาดอุปสมานุสติกรรมฐาน กลับไปใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวแท่ความจริงมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่วะแกไม่ยึดไว้เป็นอารมณ์โดยเฉพาะเท่านั้นโมไปเล่นสมาบัติกันเพลินไปโมไปเล่นอภิญญากันเพลินไปมันก็ใช้ไม่ได้เย่ว่าใช้ไม่ได้มันก็ไม่ถูกอาจารย์เขาเก่งอย่างนั้นเขาเอาแค่นั้นไอตัวลูกศิษย์มันก็ไปแค่นั้นตอนนี้อาจารย์ก็เห็นว่าเธอจะไปไกล ในด้านสาวกกระพงเขายังส่งมานี่ถามท่านว่าสำหรับพระสกิทาคามีท่านบอกไอ้นี่กูใหม่สอนบว้สกิทาคามีกับกับพระโสดาบันมันก็คล้ายคลึงกันกำลังของพวกแกมันเลยไปแล้วนี่ถ้าถามรื่อนาคามีมันก็ทางบอกมันก็ไม่อยาก ในเมื่อเราได้สม,มาบัดแปดได้พิญญาสม,มาบัติก็ใช้กายชกตานุสติกับอสุภกรรมฐานให้ช้ำใจควบกับเสกายยทิฐินอกจากเห็นว่าสุกับลกก็เห็นว่ามันจะสลายตัวเสียด้วยแลวมันสุกับลกเน่าเละอย่างนี้มีอะไรบ้างที่เราจะพอใจสำหรับความโกรธความย่ำบาดนั้นเวลานี้่ละข่มข่มใจได้ย้วยอำนาจของ จะมาบัดแปดแล้วก็มันไม่หนักอะไรใช้วิใช้วิปัสสนาญาณคือสกายาติที่โคกเขาไว้ว่าไอคนมันดา่ามันดา่าไม่ถูกเราอย่างที่เองคิดจะนั้นพูดยังมันถูกกันแล้วด่าเขาก็ดา่าขันห้าไอขันห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเคาอยากจะดา่าก็เชิญดา่าไปตามใจเราไม่สะดุ้งสะเทองคนดา่าเขาตกนรกไปเอง แล้วเรามีเมตตาพอมีหารสีนี่มันก็ได้หมดแล้วนี่วะก็มาฐานสีส่สิบเศึกษาหมดไม่เห็นมีอะไรต้องสอนต่อไปเราถามท่านท่านถามว่าความเป็นพระอรหันต์เป็นยังไงท่านบอกนั่นมันเรื่องขีพงแล้วก็อย่าไปติดในฌานมันเกินไปสิฌานเราใช้แต่จงถือว่าอย่าติดในรูปฌปานและรูปฌปานที่เราได้ว่ามันของวิเศษ ถือว่ามันเป็นกำลังใหญ่ที่ช่วยเราเข้ารหัสประหารกินเลสเท่านั้นและอารมณ์การถือตัวถือตนก็อย่าทานองตัวทนองตนว่าววผู้วิเศษีนที่มันยังไปไม่ได้มันยังถือตัว,วผู้วิเศษได้พิญญาสมาบัติได้สมาบัติแปลกูดีกว่าคนนั้นกูเลวกว่าคนนี้กูเสมอคนนั้นอารมณ์อย่างนี้ก็ทิ้งไปเสีย และไอตัวอุเทจะคืออารมณ์ที่คิดว่าจะอยากจะไปเป็นพรหมจะเป็นเทวดานั่นเลิกกันต้องการปณิพันธ์อย่างเดียวเท่านี้มันก็เป็นการตัดอวิชาความโง่พระอรหันต์มีเท่าน,นี้เป็นอันว่าอยู่กับท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปเล่าเรื่องละเอียดเลยไม่มีความหมายเอาความหมายในปฏิปทาที่ท่านสอนเท่านั้นท่านผู้เท่ากล่าวว่า อาศัยอยู่ในวัดของท่านศึกษาให้ท่านฝึกท่านสอนอบรมใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนความจริงสิบวันเศษเท่านั้นไล่กลับแล้วแต่เป็นโดนพระดื้อไม่กลับมาถึงเวลาหนึ่งเดือนแต่นั้ชชํำชองนี้แล้วเท่งันไล่กลับไปอยู่เกกะวัดกลับไปก็แล้วกันเลี่ยงตัวรอดได้แล้วอรบรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายปฏิเวทาของท่านผู้เท่า นี่หลวงพ่อเนียมสอนมากกว่าน,นี้จะโดยย่อสรุปและเพียงเท่านี้หากว่าท่านทั้งหลายมีกําลังใจดีแล้วก็จริงในด้านของความดีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกเราเคยฟังกันมาทุกวันหากว่าบรรดา่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาภิสุทธิสมเรณ์ทั้งหลายมีความประสองค์อย่างนั้นก็มีผลจริยนนั้นตามที่พระเนียมว่า สำหรับมองโดยว,วันนี้มองโดยเวลากหมดแล้วต่อที่นี่ไปขอทุกท่านพยายามทรงกายให้ตรงดำรงจิตให้มันจะนั่งนอนยืนเดินก็ได้ตามอธัธยาศัยพิจารณาหรือภาวนากรรมฐา,านไปตามอธัธยาศัยที่ท่านท่านเห็นว่าสมควรจงกว่าท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาสำหรับเวลานี้ไม่กำหนดให้พอใจเท่าไรทำเท่านั้น จะนั่งจะยืนจะเดินกันนอนจะนอนก็ได้ตามอัธยาศัย